นะ ปฏิจจสมุปบาทวันนี้ที่เราพาสวดกัน ยาวนิดนึงนะ นะไม่นิดนึงแหละดูนาฬิกาตั้งหลายทีนะเอ๊ะมันตรงหรือเปล่า แต่เพราะว่ามันไม่เคยสวดนะก็เลยสวดบาลีด้วยมันจะได้เป็น ความคล่องตัวเป็นสัญญาใหม่ เวลาเราไปเจออีกทีหนึ่งมันจะได้สวดคล่อง ถ้าเราสวดแต่ภาษาไทยเนี่ยเวลาเราไปเจอหน้างานเรามันจะสวดไม่คล่อง เราจะรู้เลยว่าวรรคตอนมันควรจะยังไง เราสังเกตจากเพื่อนๆนะครับมันก็ต้องเลยเลยอาศัยว่าสวดยาวหน่อย นะครับ นะ แล้วก็ ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันเหมือนสวดแล้วเข้าใจง่ายๆนะแต่มันเป็นเรื่องลึกซึ้งมาก นะอธิบายยากพอสมควรเหมือนกันนะ แต่ก็จะพยายามอธิบายตามความเข้าใจนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะว่าตามความเข้าใจ นะครับมันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าหลักปฏิจจสมุปบาทเนี่ยก็เหมือนกับ อริยสัจสี่ขันธ์ห้านี่แหละ นะมันเป็นหลักการที่มันมีอยู่แล้ว แล้วมันก็ครอบคลุมทุกเรื่อง นะเพราะว่าเรามีการทำวัดสวดมนต์มันจึงต้องสวดมนต์ ต้องสวดมนต์มันก็เลยต้องเหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยก็เลยเพราะว่าอะไรต้องเปล่งเสียงอย่างเงี้ยมันมันต่อเนื่องกันมันเป็นเรื่องของทั้งหมดเลยในโลก นะเพราะว่ามันมีจักรวาลก็ต้องมีโลกมีโลกก็ต้องมีสิ่งมีชีวิตมีชีวิตก็ต้องดิ้นรนมีก็ต้องดิ้นรนก็เกิดมาอย่างเงี้ย มันต่อพูดเรื่องอะไรก็ถูกหมดเลย มันก็เลยอธิบายยาก นะแต่ถามว่าไม่รู้ได้ไหมก็ไม่เป็นไรนะ เพราะอะไรเพราะมันเป็นหลักสากลอยู่แล้ว นะครับจะรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้แต่ถ้ารู้ก็จะง่าย เท่านั้นเอง ก็เหมือนกับ เมื่อมีขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็จะมีโสกะปริเทวะไปนั่นแหละ ก็หลักการเดียวกันเลย เป็นกฎตายตัวที่ว่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วท่านก็มาเพิ่มอีกหลักสูตรหนึ่งรู้อีกหลักสูตรหนึ่งท่านเอง นะครับ แล้วเท่าที่เราสวดไปยาวๆเนี่ยนานๆเนี่ยอันนี้ฝ่ายเกิดหรือฝ่ายดับ นี่ถามใกล้ๆกันเลย อ่ามันจะมีฝ่ายเกิดและฝ่ายดับ อันนี้ฝ่ายเกิดหรือฝ่ายดับ เอาถามใกล้ๆเลยเราปฏิบัติกันมานานๆเนี่ยเอา <laughs> วันนี้ฝ่ายเกิดและฝ่ายดับ ท่านบทนี้ท่านเริ่มจากอะไรก่อน อ้าวไม่ใช่ได้ไง อันนี้ท่านไล่ย้อนไปนะ ท่านไล่ย้อนไปนะครับย้อนถอยหลังนะ อ่าชาติชรานี่มันเป็นมันเป็นทุกข์แล้ว ไอ้ชาติชรานี่มันจากอะไรล่ะ เริ่มต้นจากอะไรสิบกี่อย่างที่เราสวดไปเมื่อกี้เนี่ย สิบสองอย่างเห็นไหมกว่าคนเราจะทุกข์ได้เนี่ยกว่าจะเป็นภพชาติเนี่ยผ่านขั้นตอนมาสิบสองอย่าง เห็นไหมว่าความรู้สึกตัวที่เราต้องเข้าไปเห็นเนี่ยสิบสองขั้นตอน นะครับ พอถ้าคุณจะ เลิกโสเลิกชาติชรามรณะโสกะปริเทวะคุณต้องไปเห็นที่อะไร นะครับ เหตุของการเกิด ชาติก่อน ท่านพยายามเพาะพยายามไล่ไปเรื่อยๆชาติเกิดจากอะไรล่ะ นะครับชาติคืออะไร ชาติคำว่าชาติคืออะไร ภาษาไทยอะชาติคืออะไร อ้าวชาติภาษาไทยแปลว่าชาติบ้านเมืองนะเห็นไหมความตลกของภาษาไทยอะ แต่ชาติในที่นี้หมายถึงว่าพื้นที่เกิด ของความ แก่ความชรามรณะโสกะบริเทวะ นะครับแล้วก็ถ้าย้อนอีกถ้าจะถ้าจะตัดชาติต้องทำไง ก็ต้องไปละอุปทานในการยึด นะครับเพราะอุปทานเป็นเหตุแห่งชาติ นะอุปทาน อาใช่แล้วอุปทานก็ ย้อนมาที่อะไร ตัณหาความอยากสิทีนี้ใช่ไหมไล่มาอีก นะครับ อ่าถ้าไม่อยากมีตัณหา ต้องทันที่เวทนา ย้อนไปอีกคุณเห็นเวทนาไหมความพอใจไม่พอใจ อ่าถ้ามีความพอใจไม่พอใจปุ๊บตัณหามาทันทีเลย ตัณหาปุ๊บ มีความยึดเป็นชาติชราทันทีเลย นะครับถ้าคุณอยากทันที่เวทนาคุณต้องไปตามดูที่ไหน สลายตนะคืออะไร เอาแล้วสลายตนะคืออะไร ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ นะครับทุกมันเกิดจาก อ่าเขาเรียกอะไรอยู่ถึงแล้ว อายตนะนี่ ถ้าคุณไปทำตรงนี้เวทนาเกิดแน่นอน เพราะว่าเป็นเป็นช่องทางของการระหว่างรูปเชื่อมต่อกับรูปภายนอกถ้ารูปกับรูปเจอกันไม่มีปัญหา แต่พอรูปกับรูปไม่เชื่อมกันเพราะว่าโดยตรงนั่นแหละ มีความพอใจพอใจเกิดขึ้นเวทนามาทันทีเลย จับปุ๊บเลย เพราะฉะนั้นรูปกับรูปจึง ตากระทบกับรูปเนี่ยไม่มีปัญหา หูกระทบกับเสียงไม่มีปัญหาไม่ทุกข์แน่นอนจิตผ่องใสแน่นอนแต่เพราะไม่ทันเวทนา มาทันทีเลยมัวทันทีเลยใจ ไม่ปกติทันทีเลยจิตก็ไม่ปกติทันทีเลย นะครับ ถ้าทันที่ถ้า เอาเลยมาสลายนะเราเนี่ยนะครับ ถ้า ถ้าจะทำสลายนะ ต้องไปดูที่ไหนทีนี้ เมื่อเราเห็นตาอยู่บนกายใจแล้วมันเกิดที่ไหน เกิดที่ไหนร่างกายมันรู้มันชอบอะไรไหม ไม่ได้มันเกิดที่ไหนครับ เกิดที่นามรูปคือใจ นี่ก็ต้องตามคอยมาอีกมาดูที่ใจนี่ นะครับ ถ้า อยากจะ ถ้าจะทันนามรูปที่ใจต้องดูที่ไหนทีนี้ย้อนกลับมาอีก อะไรเป็นเป็นตัวส่งสารตัวสื่อสาร อะไรไม่ใช่อายตนะสิ ไม่ใช่ อะไรเป็นคนตัวส่งข้อมูลอะไรเป็นตัวต้นเรื่องของทุกเรื่องเลยเนี่ย ตัววิญญาณไอ้ตัวป่วนเขาเนี่ย จับล็อกคอไว้อย่าให้มันไปไหนไอ้ตัววิญญาณเนี่ย มารู้เท่าทันที่ตัววิญญาณครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณทำงานกันตากระทบรูปรูปกระทบรูปไม่มีปัญหา แต่ไอ้ตัวส่งข้อมูลเนี่ยมันเปลี่ยนน่ะ นะครับมันไม่เห็นว่าสักแต่ว่ารูปอ่ะมันพอใจนะครับมันสวยอ่ะ มันแปลข้อมูลผิดอ่ะ มันหล่ออ่ะมันดีอ่ะ มันน่ายึดถืออ่ะมันก็ พอมันจำข้อมูลมาอย่างนี้มันส่งต่อสัญญา สังขารวิญญาณจิตรับรู้อ้าว มองเลยทีนี้ นะครับถ้าจะทันที่ วิญญาณนะครับ อ่ามันก็มีที่ ตามมาดูที่อะไร สังขารคืออะไรทีนี้ สังขารคืออะไร คืออะไร ไม่ใช่ความคิดปรุงแต่งนะสังขารอันนี้สังขารทั้งหลายเนี่ย สังขารในโลกเนี่ย เป็นเราเป็นสัตว์สิ่งของในโลกเนี่ยสังขารอันนี้คืออันนี้นะ ทุกข์ของปฏิจจสมุปบาทไม่ใช่สังขารการปรุงแต่งสังขารปรุงแต่งนี่อยู่หัวนู่น อยู่ที่เกิดชาติชรามรณะ นะครับ อ่าเมื่อ มาทางนี้สังขารก็ สุดท้ายแล้วก็คือ อันนี้ไอ้ตัวสำคัญคือความไม่รู้เนี่ย อวิชชาเกิดจากอวิชชา คือความไม่รู้ เนี่ยจุดเริ่มต้นของความทุกข์คือความไม่รู้นี่ เราเกิดมาเพราะอะไร เพราะอวิชชาเพราะพ่อแม่เขาไม่รู้ว่ารักกันแล้วเกิดรู้ว่าไม่ทุกข์อ่ะ ถูกไหม เขาไม่รู้ว่าการอยู่ด้วยกันมันทุกข์อ่ะมันต้องมีความเศร้าหมองมีความหึงความหวงความห่วงความอะไรความกังวลแต่พอเห็นเป็นความพอใจความสวยความหล่อเขาก็ไปเอากันแล้วก็ได้เรามาไง เราเกิดมาเพราะอวิชชาเนี่ย เอาถูกไหมเอา เราอยากเกิดมาไหมไม่ได้อยากเกิดมานะแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเราเกิดมา ก็เพราะความไม่รู้อ่ะอวิชชา แต่มันนั่นเป็นอวิชชาภายนอกไม่เป็นไรเกิดมาแล้ว ช่างเถอะรับตามไปคุณอ่ะ ถ้าคุณไม่รู้อวิชชาเรื่องนี้อีกคุณก็ทุกข์แบบพ่อแม่อีก ไปเรื่อยอีกทีนี้ อ่าก็ไม่รู้ตามความจริงในโลกก็เกิดเห็นสังขารอะไรนะก็เริ่มชอบของเล่นชอบ คนน่ารักชอบรถชอบลากันไล่ไปอะไรแบบนี้ ก็ทุกข์กับพ่อแม่อีก ก็วนลูปไปอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆท่านจึงบอกว่าท่านจะรู้ไม่รู้ก็ตามมันก็เป็นอย่างนี้ตลอด เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว นะเป็นเรื่องที่ท่านตรัสรู้ปุ๊บท่านเคยค้นพบวงจรนี้แล้วก็มาบอกต่อให้นี่ จะบอกไม่บอกก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะคนยังไงคะคนก็ต้องเกิดมา แล้วก็เวียนว่ายแต่เกิดแล้วก็เกิดมาใหม่เวียนว่ายแต่เกิดเกิดใหม่ใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่คนฉลาดปุ๊บเขาเลยไม่เอาแล้วเมีย ไม่เอาแล้วผัว พอแล้วหยุดวงศกุลไว้แค่นี้ ไม่ส่งต่อจิตวิญญาณไปอีก นะอย่างพุทธเจ้าพอแล้ว โอ้ห่วงเกิดขึ้นแล้ว เห็นไหม ท่าน อยากตัดขนาด ขนาดนั้นนะครับ พอเราเห็นขั้นตอนนี้มันจะง่ายขึ้นไหมทีนี้ เอาเราก็รู้เลยว่าเราอยู่ขั้นตอนไหนตอนนี้ ใช่ไหมเวลาเราภาวนาตอนนี้โอ้ไม่รู้เรื่องเลยว่าอยู่ขั้นตอนไหนมั่วจี้ตัวเนาะ <laughs> มันก็โตเตะไปโตเตะมาไงทีนี้ เพราะฉะนั้นวิธีการของพระเจ้าถ้าเข้าใจจริงเนี่ยมันจะไม่ซับซ้อนเลยเป็นหลักการเดียวกันแต่ว่าเพียงแต่คุยหลายๆเรื่อง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นฝ่ายย้อนมาถ้าคุณจะดับคุณต้องดับอย่างนี้แต่ถ้าคุณอยากจะเป็นทุกข์ก็ไล่ขึ้นไปจาก จากสิบเอ็ดขึ้นไป หาหนึ่งก็ข้างในกลับไปกลับมา ก็เริ่มจากอะไรล่ะก็เริ่มจากขันธ์ห้าอยู่ดี เริ่มจากไม่รู้สึกตัวนั่นแหละครับสรุปง่ายๆไม่รู้เท่าทันสิ่งที่ เกิดขึ้น นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยคือมากำหนดรู้เท่าทันสิ่งที่มันเกิดขึ้น ว่าสภาพปกติของใจที่มันปกติแล้วเนี่ยมันจะแปลเปลี่ยนไปยังไงเวลาเจอรูปทั้งหลายเนี่ย ถ้าไม่เจอรูปเจอเจอรูปปุ๊บไม่มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันจิตมันก็สบายอยู่แล้วเพราะธรรมชาติของจิตมันมันใส่อยู่แล้วไม่ต้องยุ่งกับมันหรอก จับคอยตัววิญญาณเนี่ยมาล็อกคอไม่ดีทำอะไรเนี่ย <laughs> ทำอะไรตอนเนี้ย นะครับเพราะจิตก็ทำหน้าที่เออใจก็ทำหน้าที่แค่แสดงความรู้สึก ถ้าใจผ่องใสจิตผ่องใสแน่นอน นะครับเพราะจิตมันมีหน้าที่เปล่งแสงและรับรู้ข้อมูลตามสิ่งที่เขาบอก แต่ใจมีหน้าที่ทำให้เป็นพื้นที่แสดงความดีใจเสียใจเศร้าหมอง แต่ตัววิญญาณนี่แหละมัน มันไม่ทัน นะทีนี้ถ้าใครกำหนดรู้ ตัวรู้นี่คือฝึก ฝึกตัววิญญาณให้ ฉลาดขึ้นมาเข้าใจแจ่มแจ้งขึ้นมาไม่โง่ ขึ้นมา นะเอาย่อให้ละเดี๋ยวมันจะยาว เข้าใจไหมที่ทำเข้าใจนะ โยมเข้าใจไหมครับที่อธิบายมา เข้าใจเนาะ หรือไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเพราะอะไร ไม่เข้าใจ
จะมีคำถามค่ะ
อืม
พออวิชชาไม่รู้เนี่ยมันก็เลยอาจจะหลง
อืม
หลงแล้วก็ไอ้ตัวสังขารที่ว่าทั้งหมดทั้งปวงอ่ะ มันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันมีวิญญาณที่เป็น ตัวมโนวิญญาณ ใช่ไหมไอ้ตัวนี้กลายเป็นมโนวิญญาณที่พูดถึง
ใช่
ทำมาให้เกิดการรู้
ใช่ ใช่ ไอ้มโนวิญญาณคือมันคิดไปเองว่ามันสวย มันคิดเองอ่ะมโนคุณมโนเองอ่ะคุณคิดไปเองอ่ะ มโนอ่ะภาษาไทยนี่ตรงๆเลยมโนเนี่ยคิดเองคิดเองเออเอง ครับ นะอุปทานคือคุณคิดไปเองความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น ทุกอย่างมันมีการเสื่อมสลายไปร่วงโรยไปตามกาลเวลาคุณก็เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งเหมือนดอกไม้เหมือนต้นไม้ เริ่มจากเชื้อเล็กๆค่อยๆผลิค่อยๆเติบโตมาเบ่งบานเป็นใบสาวเต็มที่แล้วก็พร้อมสืบพันธุ์แล้วก็ร่วงโรยไปเหมือนกันหมดเลย แต่เราฉันดีไง ฉันเป็นคนเป็นมนุษย์ไงอวยตัวเองไง มีทางกับเขาหรอก นะเพราะความไม่รู้ไงครับ มันก็เลยเริ่มเรื่อง ทีนี้เรามาฝึกให้มันรู้ ตามความเป็นจริงเนี่ยเห็นความจริงเห็นความจริงเห็นความจริงไป มันจริงอย่างที่เราคิดไหม ถ้าเข้าใจเมื่อไหร่ปุ๊บไม่ต้องทำอะไรแล้วมันวางเองมัน ไม่ต้องกำหนดรู้มันก็วางเองเพราะว่ามันรู้แล้วว่ามันไม่ยึดแล้ว งงอีกแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เราเราเรียนรู้อยู่แล้วล่ะเพียงแต่เขามาแจกแจงให้ฟัง สุดท้ายแล้วก็คือ มากำหนดรู้ให้จิตมันไม่ใช่จิตละ ให้ตัววิญญาณเนี่ยมันฉลาดมันส่งข้อมูลให้ถูกต้องหน่อย ใจมันจะได้ไม่ต้องเศร้าหมองใจไม่ต้องดีใจเสียใจไม่ต้องไม่ต้องโกรธเกลียดไม่ต้องอิจฉาริษยาไม่ต้องเศร้าหมองว่าชาติชราคือความทุกข์ไม่ไง ใจไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะนะ คุณทุกข์เมื่อไหร่ก็คือภพชาติทันทีเลย แต่ถ้าคุณไม่ทุกข์ภพชาติก็ไม่มี เหตุเกิดก็ไม่มีไม่ต้องมาเกิดก็ไม่มีการมาเกิดก็ต้องไม่ต้องมี นะเพราะฉะนั้นทำได้อย่างเดียวคือ ไม่เป็นไรขั้นตอนสุดท้ายคือทุกข์นั่นแหละ คุณค่อยๆย้อนมาถ้าคุณยังไม่ไม่มีความเข้มแข็งพออาจจะเศร้าอยู่ตอนนี้รู้ว่าตัวเองเศร้าก็ค่อยถอนมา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 เรื่อยๆเรื่อยๆจนมันเหลือแต่ รูป เพราะบอกแล้วว่ารูปกับรูปเนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันไม่มีปัญหากันเลย แต่นามรูปเป็นเหตุ ข้างในนู่นอ่ะ เป็นเหตุของทุกข์ เอามองไปใหญ่แล้วเนี่ย อ่ะ
อาจารย์ถ้าอย่างนี้แสดงว่าในการที่เราไม่รู้สึกตัวหรือลืมหลับไปอย่างเงี้ยก็คืออวิชชา
ใช่
อวิชชาหมดเลย
โมหะเป็นอวิชชา
ทีนี้นามรูปมันก็ทำให้เกิดสลายตนะถูกไหมคะก็คือก็คือเป็นในใจ
อ่านามรูปคือมันเกิดเรื่องในใจ นะครับ เพราะทุกข์ที่พระเจ้าพูดถึงไม่ได้ทุกข์ที่กายนะทุกข์ที่ใจ กายคุณทำแค่ไหนเดี๋ยวถึงเวลาก็ตาย แต่จิตเนี่ยมันยังอ่อนมันยัง เท่าเดิมมันอะ
ทุกอุปทานทุกทุกอุปทาน
นะครับ
ทุกอุปทาน
ทุกข์เพราะอุปทานใช่ความไม่รู้ผมคิดเอาเองมโนเอง <laughs> คิดไปเอง นะครับ ยึดไปเอง เนี่ยที่พระอาจารย์ให้กดตากดหูกดจมูกกดลิ้นกดกายกดใจเพราะอะไรเพราะว่าไอเนี่ยมันคือหน้าต่างที่เชื่อมต่อกับโลก เออเนี่ยเราคือโลกนี้กับโลกข้างนอกนี้ มันเชื่อมต่อผ่านหน้าต่าง คุณมากำหนดกำหนดรู้ที่หน้าต่างคุณจะรู้ว่าเปิดปุ๊บแล้วมันคุณรู้สึกยังไงนั่นแหละนามรูปมาทีละ ถ้าคุณเห็นเฉยๆไม่มีความรู้สึกอะไรจิตมันก็อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันในข้างในนะ แต่เราเท่าทันในข้างนอกนี่ต่างหาก มันถึงจะข้างในมันถึงจะแจ่มใสอยู่ได้ เนี่ยพอพูดอย่างนี้ง่ายขึ้นไหม หลักการนะหลักการเนี่ยแต่ความจริงตอนตอนทำยากเหมือนเดิมแหละ อันนี้เป็นหลักการเฉยๆแต่พอเรารู้อย่างนี้แล้วมันมีกำลังใจโยมเรารู้ว่าเราขั้นตอนไหนตอนนี้ฉันเศร้าหมองเพราะเรื่องอะไรรู้ อยากจะเศร้าหมองต่อก็เศร้าหมองไป อยากจะเลิกก็เลิกได้ครับ เออมันง่ายแค่นั้นเอง สลัดหูสลัดตัวขึ้นมา พอละเลิกคิดเลิกเลิกเลย เพราะเราอยู่แล้วว่าธรรมชาติของความรู้สึกเนี่ยมันจะชัดอยู่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่เราดันไปชัดอยู่ในภพชาติไง ไม่ออกมาสู่โลกความจริง พระอาจารย์เลยพยายามให้กดออกมาสู่โลกความจริงอย่าไปอยู่เรื่องหลอกอยู่เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงเนี่ย ทุกข์แค่ไหนก็ตามคือเรื่องหลอกทันทีเลย ไม่จริง จะออกจากทุกข์ได้ไงล่ะก็กลับมาสู่เรื่องจริง หลักการมันซับซ้อนไหมเนี่ย ไม่ซับซ้อนเลยแต่เวลาเป็นทำไมเปลี่ยนกันดูดู <laughs> เวลามันมีมันเป็นอุปทานมันลืมเรื่องนี้หมดเลยนะโยม ลืมที่เราฝึกมาหมดเลย เหมือนคุณง่วงอ่ะคุณรู้วิธีการตีลังกาเอ่ยล้างหน้าเอ่ยไปวิ่งเอ่ยไปตากแดดเอ่ยแต่พอมันง่วงจริงลืมหมดทำอะไรได้หรอก โดนเรียบร้อยแล้วเหมือนพญามารเอาค้อนมาทุบหัวเลยปึ้งเดียวเรียบร้อย ตื่นมาทีเอ๊ะทำไมปวดคอ ทำไมวันนี้กินข้าวไวจังเลย รู้สึกวันนี้ค่ำไวเห็นไหม คือเราก็ยกมือนะ ไม่เห็นนึกหลับตอนไหนเลยเห็นไหมความรู้สึกมันยังไงกันจริง แต่คอเกือบหักแล้ว แม้ถ้าช้ากว่านี้ตกเก้าอี้แน่นอน ใช่ไหมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ